One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่พูดถึงเรื่องการ Unlock Bootloader ของตัวมือถือนะครับ ยี่ห้อ Xiaomi Redmi นะครับ หรือว่า Poco นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวนี้ Unlock แบบบ้านๆเลยนะครับสำหรับเครื่องที่เข้าหน้าเมนูได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันตัวนี้เป็น Redmi เจ็ด นะครับ Redmi เจ็ด นะครับ เข้ากรณีที่เครื่องนั้นๆนะครับ เข้าหน้าเมนูได้ต้องเข้าหน้าเมนูได้นะครับ และไม่ติด เอ็ม ไอ เอส เขาด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นการบายพาสเข้าหน้าเมนูเพื่อปลด เอ็ม ไอ เอส เขาไม่ใช่นะครับ เพราะว่าทางนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจำเป็นจะต้องลงชื่อเข้าใช้ในส่วนของตัวบัญชี Mi Account ให้เรียบร้อยนะครับผมนะสมัครแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะครับนะเราจะมาปลดล็อกกันนะครับ ผ่านตัวแอปพลิเคชัน หรือหน้าเว็บไซต์ของตัว Xiaomi Unlock เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะ Unlock Bootloader เพื่ออะไรนะครับ หนึ่ง เพื่อ Flash ROM Mode อ่านะครับ หรือเพื่อปลดล็อกต่างๆ นั่นเองนะครับยังไงก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ของร้านออมทรัพย์โมบายด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับที่ตัวมือถือนะครับอย่างที่ผมบอกไปให้เราลงชื่อเข้าใช้ Mi Account ให้เรียบร้อยนะครับ ผมลงชื่อเข้าใช้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาที่ตัวเครื่องนะครับทำการเปิดนะครับโหมดนักพัฒนานะครับ การเปิดโหมดนักพัฒนาก็คือ หนึ่ง เข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็แตะไปที่เวอร์ชัน เอ็ม ไอ ยู ไอ ตัวนี้นะครับ แตะย้ำๆสังเกตจะมีตัว pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมไม่จำเป็นแล้วคุณเป็นนักพัฒนาแล้วนะครับ มันจะแตะแล้วก็จะไล่นับถอยหลังก็คือ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็คุณเป็นนักพัฒนาแล้วแบบนี้นะครับหลังจากที่เราเปิดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นนักพัฒนาแล้วนะครับเมนูของนักพัฒนานะครับ มันจะอยู่ที่นะครับ ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้นะ เลื่อนมานะครับ เห็นจะเห็นตัวเลือกโหมดนักพัฒนานั่นเองนะครับ ผมตัวเลือกโหมดนักพัฒนานะครับ พอมาถึงโหมดนี้นะครับ ให้เราทำการเปิด โอ อี เอ็ม นะครับเปิดแก้ไขจุดบกพร่อง ยู เอส บี นะครับผม และเข้าไปที่การสถานะการปลดล็อก Mi Account ตรงนี้นะ เห็นไหมแตะเข้าไปครับ นี่สิ่งจำเป็นนะครับปึ๊บนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่าสิ่งสำคัญเลยนะครับ ตัวโปรแกรมนั้นก็จะบอกให้เรานะครับ เห็นไหมว่าหนึ่งเนี่ยให้ตรวจสอบนะครับว่า Wi-Fi ของท่านเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยใส่ซิมการ์ดแล้วก็ปิด Wi-Fi นะครับ อย่างตัวนี้ผมก็ต้องปิด Wi-Fi ผมใส่ซิมการ์ดแล้วใช่ไหมผมต้องปิด Wi-Fi นะครับ ที่สำคัญเน็ตของเราต้องซิมของเราต้องมีเน็ตด้วยนะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ให้เรากดเพิ่มบัญชีนะครับ และอุปกรณ์ตรงนี้นะ กดไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมกดเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากกดแล้วนะครับ เราก็มาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ของตัว Xiaomi ครับ เบื้องต้นเนี่ยให้เรากดไปที่ตรงนี้ครับ Unlock Now นะครับผม นี่นะครับผมกดไปที่ Unlock Now ตรงนี้ครับ อ่ามันก็จะเด้งมาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้เราก็ทำการกดนะครับดาวน์โหลดเห็นไหม Mi Unlock ตัวนี้นะครับ อ่า เขาก็บอกว่าในส่วนของการทำเนี่ย ก็คือนะครับนี่เลย step อ่า เขาบอกว่าดาวน์โหลดนะครับสองปิดเครื่องให้สนิทนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อในโหมด Fast Boot นะครับ อ่าแล้วก็ Connect ตัวมือถือเนี่ยเข้ากับ ตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อยู่ตรงนี้นะ เราก็ทำการแตกไฟล์ออกมาครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผม ทำการ sign in นะครับ sign in ไอตัว Account ของเราให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ Account ที่เป็น Account เดียวกับที่อยู่ในตัวเครื่องนั่นเองนะครับ อ่าครับ ก็ใส่บัญชีของเราไปนะครับ บัญชีของใครของมันนะครับ อ่า ครับมันก็จะส่ง รหัสมาที่เบอร์ของเรานะครับผม สาม เก้าแปดเก้า อ่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เท่ากับว่า ต้องเป็นอ่า เบอร์ที่เราใช้งานอยู่แล้วก็เป็น Mi Account ของเราจริงๆนะครับเราถึงจะสามารถ sign in เข้าที่ตัวโปรแกรมได้นั่นเองนะครับ มาดูที่ตัวมือถือครับตัวมือถือของเราก็ยังคงอยู่หน้านี้นะ นะ เนาะ อย่าลืมนะครับเปิดแก้ไขจุดบกพร่องอะไรให้เรียบร้อยเปิด โอ อี เอ็ม ให้เรียบร้อยนะครับทำการปิดเครื่องครับ อ่า เราจะ connect ตัวเครื่องเข้าในส่วนของหน้า Fast Boot เนี่ยให้เรากดปุ่มนะครับตัวลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องนะครับ อ่าจนขึ้นว่าหน้า Fast Boot แบบนี้เห็นไหมเป็นหน้า แมงเสี่ยมี่ตัวนี้นะ Fast Boot เห็นไหมเราก็เสียบเข้ากับตัว คอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับ หลังจากเสียบก็วางไว้เลยครับ เรามาดูที่ตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับจะต้องเจอ driver เอ ดี บี นะครับหรือว่า driver ของตัว Fast Boot นั่นเองนะครับ เขียนที่ตรงนี้ครับ และตัวโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมเองก็จะเจอนะครับ ในส่วนของตัวนี้เห็นไหม อ่าเดี๋ยวนะผมกดจอนแป๊บนึง เห็นไหมก็จะเจอนะครับ หมายเรียก serial number ของตัวเครื่องตัวนี้นะครับ สังเกตนะผมถอดมันก็จะหายไป อ่าเห็นไหมถ้าผมเสียบมันก็จะขึ้นมาแบบนี้จะต้องเจอกันนะทั้งตัว คอมพิวเตอร์แล้วก็ตัวมือถือให้เจอกันนะครับ หลังจากเจอเรียบร้อยครับ ให้เราทำการกด unlock ตรงนี้ครับ อ่านี่นะครับ unlock ตรงนี้นะครับ อ่าจากนั้นนะครับตัวโปรแกรมก็จะเริ่มทำการ unlock ให้เรานะครับเห็นไหม อ่า แล้วก็เขาก็จะบอกว่าตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเขาบอกว่าอะไรเอ่ยนะครับ นะ อ่าเขาบอกว่า ให้เพิ่มบัญชี Mi Account เนี่ยในเมนู Setting นะครับ แสดงว่าเมื่อกี้ที่ผมเพิ่มเข้าไปนะครับ ตัว อ่าเมนูอ่าตัว บัญชีนั้นมันไม่เข้าไปนั่นเองนะครับ ผมต้องทำการเปิดเครื่องใหม่ เปิดเครื่องใหม่นะครับ วิธีการออกจากหน้า Fast Boot ตรงนี้นะครับ ให้เรากด ทุกปุ่มเลยนะครับ ทุกปุ่มค้างไว้นะครับ บวกลบแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้แบบนี้นะ ดูซิฮะดับแล้วก็ปล่อยนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีการ unlock ถ้า unlock ปุ๊บเนี่ย ก็จะมีลูกกุญแจปลดล็อกอยู่นะครับ ไม่อยู่ข้างบนก็อยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ลองกดไปที่อีกทีนึงครับ ตั้งค่านะ ไปที่โหมดนักพัฒนาเนาะ เพิ่มเติมนะครับ โหมดนักพัฒนานะครับ สถานะการปลดล็อก Mi Account นะครับ ปั๊บนะครับ กดเพิ่มบัญชีนะครับคำว่า เพิ่มบัญชีอยู่ข้างล่างนี้เห็นไหมเรากดไปอีกทีนึงครับ จะตัดการเชื่อมต่อเน็ตลงชื่อ อ่าเห็นไหมเขาก็บอกว่าอ่าตอนเนี้ยเราได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีข้อความแจ้งเตือนตรงนี้ก็คือ อย่าตัดการเชื่อมต่อจากเครือข่ายหรือลงชื่อออกจากเครื่องเครื่องนี้นะครับ หรือคืนค่าเริ่มต้นหรือลบข้อมูลนะครับ หรืออัปเดตต่างๆนะครับ ฉะนั้นแล้ว เราอย่าอัปเดต เราอย่าถอดซิม เราอย่า คืนค่าอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำตรงนั้นปุ๊บเนี่ย เราต้องมาทำการเริ่มตรงนี้ใหม่ ตัวนี้เรากดรับทราบไปนะครับ ผมกดเรียบร้อยนะครับ ผมปิดเครื่องเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าทำไมเขาถึงแจ้งแบบนั้นนะอ่า เหมือนเดิมครับ เข้าหน้า Fastboot แล้วก็เสียบเหมือนเดิมนะครับ ปั๊บนะครับ อ่า กด Unlock ครับ นี่ตัวโปรแกรม Unlock เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม อ่า แต่ผมแจ้งก่อนนะว่าบางทีนะครับ บางเครื่องนะครับ อ่า ก็จะมี อ่า จำเป็นจะต้องรอนะครับ รอ อ่า สามวัน ห้าวัน เจ็ดวันนะครับ ในส่วนของที่ที่ผมบอกว่าเราอย่าทำการรีเซ็ตล้างเครื่อง หรือว่าลงชื่อออกจากบัญชีเนี่ย เพราะว่าบางทีอ่ะจะต้องรอ สามวัน ห้าวัน เจ็ดวันนั่นเองนะครับ ถึงจะ unlock bootloader ได้นะครับ และที่สำคัญถ้าหากเรา unlock bootloader ตัวนี้สำเร็จนะครับ ตัว เครื่องนั้นจะทำการ restart แล้วก็ ล้างเครื่องหรือว่า wipe นะครับ wipe เมื่อกี้เห็นไหมตัวเครื่องก็จะวิ่ง wipe ล้างข้อมูลในตัวเครื่องให้เราเนี่ย จะทำให้นะครับข้อมูลต่างๆนั้นหายหมดนะครับ รูปเลิฟไลน์ Facebook อะไรหายหมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราผมก็จะกดทุกปุ่มให้มันดับไปนะครับ ผมจะทำการเข้าหน้า Fastboot นะครับ เพื่อดูสถานะว่าเป็น
ไม่ใช่ ต้องรอน้องมาจากเชียงใหม่ก่อนเพราะว่ามันทำงานกันอยู่เชียงใหม่ก็
อ่า เห็นไหมสถานะหลังจากที่เราเมื่อกี้นะครับ unlock อ่ะเป็นล็อกไปแล้วปุ๊บเนี่ย ก็จะกลายเป็น unlock นะครับ เห็นไหมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเรา unlock bootloader เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ต้องรอน้อง
อ่าไอตัวนี้ผม unlock bootloader เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ
น้องมันทำงาน
ฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับว่า อ่าการ unlock bootloader นะครับสำคัญตรงที่หากว่าถ้ามัน unlock สำเร็จนะครับ ก็จะขึ้นลูกกุญแจที่ผมบอกนะ แล้วก็สำคัญเรากด unlock ไปปุ๊บ เครื่องนั้นจะทำการ wipe หรือว่า reset ข้อมูลนั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ
สองอย่างเนี่ยเนาะ เดี๋ยวจะได้ นั่นเวลา
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ ฝากกดถูกใจแล้วก็กด subscribe ช่อง YouTube ของร้านออมทรัพย์โมบายไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ เป็นความรู้ให้กับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่ม support ROM ของออมทรัพย์โมบายนะครับ ขอบคุณครับ
ไลค์กดแชร์กดใช้ฉันจะโมบายอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนี่นะคะ เย้ ย